สวัสดีครับอยู่กับผมเขียวอีสาน คลิปนี้ก็พามาดูทีมงานเศรษฐี11ครับ
เฮียทีมงานเพอะ ทีมงานเพอะครับ
ทีมงาน
เพอะเด็กจุย
พระได้เจอ
ทีมงานอย่างงี้ครับ
เป็นไงครับไมโครก็ทำชั่วโมงกว่านี้
เราก็ไม่มีอะไรทำ
แต่ผมสู้กี้เราสู้
มือ
ยาบาน อันนี้เป็นผู้ชมที่ดี
อู้ โอ้ โอ้ ขุดต้นตะเคียนครับนี่ นี่ก็ อู้ ผมเตอ อู้
ว่าคือตูจริงฮะ
ตะเคียน
เขียนนะวัวไม่ก็ไปเขียนมาไม่ยากหรอก
อู้
โอ้ วัวตั้งแต่
เห็นขายอ้อย
เออ
เห็ดแดง20
บ้าเลย
นี่ครับก็อยู่กับเจ้าแคทเทอร์พิล่า 308 CR ครับวันนี้ก็
ต้นเราคุณมาเจออะไรไม่รู้
วันนี้มาขุดอะไรไม่รู้ครับ กรองใดครับ เจอตะกรวดครับ <laughs> เจอตะกรวดครับ
ว่าตะกุดผมแล้วอ่ะ
ไม่รู้ตะกรวดอะไรครับทมขนาดนี้ครับ
ต้นตาเซ
ต้นอะไรคือต้นตะเซครับ
ต้นตาเซครับ
โอ้โห
เมื่อกับเปล่ตัวเดิมมุ้ย
เด้งต้นเขียนเหรอ เห็ดแดง นี่ครับ กับทีมงานเศรษฐี11ครับนี่ก็ อันนี้น่าจะมาทำชั่วโมงครับนี่ น่าจะทอยดินแล้วน่าจะเอาดินมาถมนะครับนี่ ก็ให้แม่ครูมาเอา พวกรากออกก่อนครับ รถดำก็จอดครับ โอ้โห
ไอ้โน่นนี่
เจองานใหญ่แล้วครับ เจอรากอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย น่าจะเป็นต้นตะเคียนนะพี่น้อง โอ้โหฟันแข็งจริงครับ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้ฟันโยกแล้วเจาะทีเดียวฟันโยกเลยครับนี่ โอ้โห ดูครับผู้ชมครับดูผู้ชมที่ดีครับ อันนี้ผู้กำกับหรือเปล่าครับเนี่ย ดูครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยไอ้ดำซิ่งครับ เงื้อ จิมมี่เจร่างไหมครับพี่น้องนะ ดูครับ เองานยักษ์ครับวันนี้ก็ ชี้กรงเลยครับ ของปุเล็บ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของช่องครับ ดูหน้าตาเจ้าของช่องครับ เออริคิวครับ
ไอ้มันตัดยังไง
ตัดใจอยู่ก็กินได้งูซะนี่มาจากชงนี่วิ่งนี่ ดูครับสายจกครับเครื่องโรมน่าจะเป็นไดเอิร์ธนิดนึงครับอ๋อไดเอิร์ธนิดนึง
เราถูกไหมเครียดไม่แน่นอน
อันนี้มันจะเป็นไดเอิร์ธแบบซัมๆนิดหน่อยครับ รถดินจะรถมันจะลิกไหมครับ
ไม่ลิกครับจมครับ
ไม่จมแล้วครับ <laughs> ไม่จมเลยครับ
ไม่ลิกยังไงก็ไม่ลิกจมอย่างเดียว
ก็ เดี๋ยวไอ้ดัมซิงก็จะคืนให้ ประชาช่องนะครับ
เอามาดูหัวหน้า
โอ้โหเวลา
ไงบางครับ
สวัสดีครับพบกับผม นิด เฮ้ยเดี๋ยวเอ็งปิดช่องครับช่องอะไรปะ
เหมือนก็จะแอดรูปเคยตรุย
ยังไม่ได้กดเลย เอากดแล้วดิ5 นาที
เออาร์ดับเบิลยูนะ
เอาใหม่เฮ้ยบอกไม่
อาร์ดับเบิลยูเจียโน คำไทยเลย
สวัสดีครับพบกับผมนิดดัมซิ่งครับ
ยี่ จังดำสิ่งกี่ปี
งั้นเอาใหม่สวัสดีครับพบกับผมนิด
สายลีรัม
ดัมปราเพลงครับ
เทคไทยเยี่ย
ดำไม่ยอมดูในหน้าเลยครับ
ชกบ้านนี้ไม่ชกไอ้เจอหรอก
ครับดำมาดูในหน้าด้วยครับ
นี่ โอ้
เอาเลย
โห ติดเลยโอ้ ไอ้สกัดมือ รถแรงเลยดู
คุณบอกมาเลยครับ
ครับรถแรงครับ อัด ดูครับสายจบครับทุบครับ เสียเลือด ว้าว โอ้โห
ช่วงอยู่นี่เอง
ไม่จริง
ไอ้ห้องน้ำ
โอ้
จับเกียร์นะโดนตัวปกนะเด้อ บอกไม่บอกเลยไอ้ยิงเลยนี่ไอ้
เฮ้ยต้องทำดีๆนะ
โอ้ครับ
ดีๆนะส้วมเนื้อไอ้เนื้อ
ยิงยิงยิง
ตุ๊กแกครับ
อ๋อ
ผู้ชมเยอะมากครับนี่ ผู้ชมเยอะมากครับนี่
เฮ้ยหมดยุคแล้ว
จานจะจับตุ๊กแกบ่จาน
ต้อง
อย่า
แกสู้มือไม่โกง เมื่อกี้
แกว่าเสานี้ไม่เอา ไม่เอาแต่เสาสั้น ดีเลย บอยแก จับเนี่ยมา
จานอย่าเล่นอย่างนี้จาน อย่าเล่นอย่างนี้จานกลัวอยู่ ดูครับ
ที่แกบอก
ดูครับเหงาครับไม่มีอะไรทำครับ ดูครับ
ไปแล้วยังไม่เอา แต่ว่าเสานี้ไม่เอาเอาแต่เสาเล็กครับ
โหดจริงครับโหด
คลิปนี้โหดครับ จับลูก
โหดมันห่า ดูครับ
เสียเล็บจะจับตุ๊กแกขายแล้วครับเสียเล็บจะจับตุ๊กแกขายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยา
ไม่ขู่ดิ เอ้ยมันขู่ด้วย ดูบอลมันขู่
นะครับดูตราครับนะครับผู้พิฆาตขาว
อู้
จากหน่วย
คาดว่า
จับตะเกียบ
หน้าปวดผมเลยห้อย
เอ็นปัตตรึง
จับตะเกท่าน
จับตะเกียบ
อย่า โอ้ย ปากกระตุ้ยได้
เลย
ได้
แต่บังตมูตมูตา อู้ ข้างล่างก็ เป็นตมเลยครับเนี่ย ตามหากว่าจะเจอครับ ที่อ้อมโลกเลยครับ เย้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ